อุณหภูมิที่ลดลงต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเช้าที่อากาศหนาวและอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ประชาชนที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยในช่วงเช้าในเมืองมหาสารคาม ต่างสวมเสื้อกันหนาวเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ขณะเดียวกันค่ะ ผู้ที่เลี้ยงสุนัขก็เปิดเครื่องฮีเตอร์ลมร้อนให้กับสัตว์เลี้ยงป้องกันการเจ็บป่วยหลังจากที่อากาศหนาว นายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามแจ้งเตือนประชาชนให้ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กค่ะ พร้อมกำชับให้สาธารณสุขอำเภอประชาสัมพันธ์ และจัดอสม.ติดตามดูแลประชาชน ส่วนผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงควรหาวิธีคลายหนาว เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยและแพร่เชื้อโรค ขณะที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เช้าวันนี้มีผู้สูงอายุรวมกลุ่มกันก่อไฟ เพื่อที่จะให้คลายหนาวนะคะ หลังจากที่อุณหภูมิลดลงต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส แล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อลิงแสมกว่า 1,000 ตัวบริเวณดอนปู่ตาบ้านเตาหายในตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรที่วันนี้นะคะ พากันออกจากป่าไปตากแดดบริเวณที่โล่งเพื่อคลายหนาวค่ะ